ครับนั่งพระเพียบลง สำรวมกายวาจาใจ เพื่อฟังธรรมและปฏิบัติธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชเลอันเทวรังอายาจาทา สันติทาสัตตาปราชาคาชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังปาชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สติสัพพัทธะ ปัตถิยาติติ ก็ขอน้อมนมัสการ คุณพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ อันมีคุณพระธรรม และอันมีคุณพระ อริยสงฆ์ และก็ขอ น้อมคารวะ แด่ หลวงปู่สังวาลเขมโก หลวงพ่อสนองกตปุญโญ และพระเถรานุเถระโดยมี หลวงพ่อไพลิน สิริวัฒโนซึ่งเป็นประธานสงฆ์ และขอโอกาสแก่ คณะ พระภิกษุสงฆ์ และสามเณร ในวัดสังฆทานแห่งนี้ แล้วก็ขอ เจริญสุข แก่ศรัทธาญาติโยม ที่ได้ตั้งใจมาฟังสวดพระอภิธรรม7 คัมภีร์ และได้ตั้งใจมา ฟัง พระธรรมเทศนา ซึ่ง อาตมาภาพก็ได้มีโอกาส เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่ง นะ แห่งการ เทศนาธรรม ก็อาจจะไม่มี ธรรมะสูงส่งอะไรมากนัก เพียงแต่เป็นส่วนประกอบ คิดว่า ธรรมะที่ดีๆ ญาติโยมก็ได้ฟังจาก ครูบาอาจารย์ หลายท่านหลายรูป รวมแล้วเป็นร้อยกว่ากัน อาตมามาวันนี้ก็เพียงแต่ เป็นส่วนประกอบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็ หวังว่าญาติโยมก็ได้ตั้งใจฟัง เก็บไปพินิจพิจารณา ซึ่ง ที่อาตมาภาพได้ ขึ้นต้นเรื่องสติ ไว้ก็ เพื่อว่า ให้ญาติโยมได้ กำหนดได้ระลึก ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนอง ท่านก็ได้เน้น เรื่องการประพฤติการปฏิบัติ และสติ เป็นหลักใหญ่ ที่ได้เอ่ยถึง สติ สัมพัทธปัตถิยา ก็หมายถึงว่า สตินี้ เป็นสิ่งที่ ต้องการ ในที่ทุกแห่งนั่นเอง สตินี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้ญาติโยม ไม่ต้องพนมมือก็ได้นะ กำหนดสติ ทำสมาธิฟังไปด้วย พิจารณาไปด้วย อาตมาภาพก็จะได้สาธยาย ตามความรู้ที่มีอยู่เล็กน้อยนะ ที่ได้รับรู้มาจากครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ซึ่ง ได้ฟังได้ยินกับท่านมามากมาย จนนับไม่ถ้วน อาตมาภาพก็ ตั้งแต่ ได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัส ก็ยังไม่เคยเจอ ครูบาอาจารย์รูปไหนองค์ไหน เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่สังวาล หลวงพ่อสนองกตปุญโญของเรา ซึ่งท่าน เป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วย เมตตา หาประมาณไม่ได้ แล้วท่านก็จะเน้นหนักเรื่อง การประพฤติการปฏิบัติ โดยเฉพาะ สติที่อาตมาได้เอ่ยไว้นะ การที่เรามาปฏิบัติ สตินี่เป็น เรื่องที่สำคัญ สติสัมปชัญญะ หลวงพ่อได้เอ่ยไว้อยู่เสมอนะ หลักในการประพฤติปฏิบัติ ทุกคนจะละทิ้งเสียซึ่งสติไม่ได้เลย นะ เพราะว่า สติกับสัมปชัญญะนี่ เป็นธรรมที่มีอุปการะมาก นะ คำที่ว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก ก็คือว่า หมายถึง ช่วยเหลือ นะ หมายถึงการเอื้อเฟื้อนะ เรามีจิตนะ จิตนี่ไปก็เป็นเหมือนเครื่อง ทำงาน แต่สตินี่เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ เป็นคุณธรรมนะ ถ้าเปรียบประดุจ หมายถึงเรือ สตินี่ก็เป็นหางเสือ นะ ถ้าเรามีเรือ เราไม่มีหางเสือ เรือของเราก็ไปเกยตื้นได้ เรือของเราก็ไปชนกับสิ่งต่างๆได้ จะไปที่ถึงจุดมุ่งหมายไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น สติและก็สัมปชัญญะ ต้องมีสำหรับผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมจะละเสียไม่ได้ นะ สติและก็สัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็หมายถึงการ ความรู้ตัวทั่วพร้อม สติเนี่ยเป็นเครื่องระลึกนะ ระลึกถึงเรื่อง อดีตนะ ระลึกถึงเรื่องอนาคต แต่สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย มาระลึกถึงปัจจุบัน เช่นปัจจุบันนี้ โยม ญาติโยม ตั้งใจกำหนดภาวนาอยู่ นะสัมปชัญญะ ก็ต้องรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ปัจจุบัน นะ เพราะนั้น จิตก็ดี สติก็ดีสัมปชัญญะก็ดี ถ้าเราจะพิจารณาให้ดี ก็เป็นคนละส่วนกัน แต่ทำงานไปด้วยกัน นะ เราจะขาดเสียซึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย แต่สติเนี่ยเป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลาย ถ้าเราขาดสติ เราทำอะไรขาดสติ เรา ก็ได้ผลที่เรากระทำนั้นไม่เต็มที่ ไม่เต็มเปี่ยม ไม่เต็มกำลัง สติเนี่ยจะมี กับทุกคนทุกการทุกเวลา แต่สตินี้ก็เสื่อม หายไปได้ เมื่อ สตินั้น เจอกับคู่ปรับที่สำคัญนะ คู่ปรับที่สำคัญของสติคืออะไร พุทธองค์ได้ทรงวางหลักไว้ นะ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีนะ หมายถึงว่าให้เว้นจาก สิ่งเสพติดมึนเมา อันนี้เป็นปรปักกสตินะเพราะถ้าคน ที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ โดยมากเราจะเป็นคนที่มึนเมา เราจะสังเกตได้ตาม ข่าว ต่างๆในแต่ละวัน มีเหตุการณ์มีอุบัติเหตุ ล้วนแต่เกิดจากความขาดสติ แล้วก็ เต็มไปด้วยความมึนเมานะ เป็นคู่ปรปักษ์กันทำให้คนขาดสติ แต่เรามาในณที่นี้เชื่อว่า ทุกคนมีสติ สัมปชัญญะโดยสมบูรณ์นะ เราได้มาตั้งใจ ฟังสวดพระอภิธรรม เราได้ตั้งใจมาฟัง เทศนาธรรม เรียกว่า เราต้องเป็นคนที่มีสติ มีปัญญาดี แล้วก็มีสัมปชัญญะในขณะที่ฟัง ก็สิ่งเหล่านี้นะก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้เรา เป็นผู้ที่มีใจสูง นะ ทำให้จิตใจเราไม่ตกต่ำ นะ แต่ถ้าเรา คิดว่าสติสัมปชัญญะนี่เป็นสิ่งเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะเรามองข้ามไปเสีย นะ ก็มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ความกระทบกระทั่งกัน เพราะอะไร เพราะเราขาดสติในการยั้งคิด ในการพูด ในการกระทำ จึงได้ เกิดมีปัญหา ต่างๆนานาขึ้นมา เพราะฉะนั้น ทุกคน ก็ต้องพยายาม ตั้งสตินะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านก็เน้นให้ทุกคนให้มีสติ เราจะทำอะไรก็ขอให้มีสติ เรามาวัดก็ให้มีสติ เราพูดคุยก็ให้มีสติ แม้แต่การเข้าห้องท่าห้องน้ำ แม้แต่การรับทานอาหารหลวงพ่อนะก็เน้นให้ทุกคนให้มีสติ เพราะอะไร เพราะสตินี่มีคุณมาก มีอุปการะมากมากอย่างที่บอกไว้นะ ถ้าทุกคนมีสติ สตินี่ก็เป็นบ่อทำให้เราเกิดปัญญา เมื่อเรามีสติ สมาธิก็เกิดขึ้น นะ แล้วเมื่อเรามีสมาธิ ปัญญาก็เกิดขึ้นตามมา เพราะนั้นเราจะละเสียไม่ได้เลยซึ่งสติ เราจะต้องกำหนดสตินะ อยู่ตลอดเวลาเมื่อเราระลึกได้ วันหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราสังเกตเราตั้งสติให้ดี เราจะมองเห็นว่าใจของเราเนี่ย ชอบที่จะคิด นึกปรุงแต่ง ไม่คิดไปไหนละ คิดไปในอดีต กับคิดไปในอนาคตนะ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยคิดเลย นะ ก็หมายความว่าเราไม่ได้ สนใจเรื่องสติแล้วก็สัมปชัญญะเลยเพราะนั้นใจเราจึงล่องลอย ไปคิดถึงเรื่องต่างๆ เมื่อใจเราเป็นเช่นนี้ก็ การที่เราจะได้รู้ธรรมเห็นธรรม ในคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เกิดขึ้นได้ยากเพราะเรา ขาดสติและก็สัมปชัญญะนั่นเอง นะ ปัญญาบ่เกิดปัญญาก็ไม่เกิดขึ้น นะ เพราะนั้น เราต้องเน้นทำสติให้มาก มาก เท่าที่เราจะกระทำได้ นะ เราจะสังเกตเห็นว่า เมื่อเราหลับตาลงเนี่ยเรายังนึกถึง ตัวเองนะนึกถึงภาพตัวเองยังไม่ค่อยเห็นเด่นชัดเลย เพราะอะไร ก็เราชอบปล่อยสตินั่นเอง เราชอบปล่อยให้สติ เราไม่ได้กำหนดสติปล่อยให้จิตเนี่ยส่งไปข้างนอก เมื่อเราส่งไปดูตรงโน้นตรงนี้เราไปมองเห็นสิ่งต่างๆแล้วเราก็ นำเก็บมาไว้ที่ใจ แล้วเราก็กลับไปคิดไปนึกไปปรุงไปแต่ง จึงทำให้เรา มองไม่เห็นตัวเอง ไม่เห็นใจตัวเอง แต่คนอื่นนี่เห็นเด่นชัด เห็นเพื่อนเห็นฝูง เห็นญาติพี่น้อง เห็นบุคคลใกล้ชิด นึกแป๊บเดียวก็เห็น เพราะเราชอบส่ง จิตนี่ออกไปภายนอก เมื่อเรากระทำเช่นนี้เป็นประจำ ก็เรียกว่าเราได้ทำสมุทัยให้เกิดขึ้น สมุทัยคืออะไร สมุทัยก็คือเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์นั่นเอง คือเหตุที่ทำให้ใจเราเกิดความทุกข์ความเศร้าหมองใจ ความไม่สบายใจนั่นเอง แต่ ถ้าเราน้อมกลับมาคิดมาพิจารณา มากำหนดสติดังที่ว่า มาไว้ใน กายของเรา มาไว้ที่ตัวของเรา ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านได้ กล่าวไว้อยู่เสมอ นะ ให้น้อมสติเนี่ยมาดูกายเนี่ยซึ่งมีอาการ32ประการ มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง มีเลือดมีเนื้อมีเส้นเอ็นมีกระดูกเป็นต้น แม้แต่ เวลาไหนเราก็กำหนดสติ มาดูกายมาพิจารณาดูกายดูใจของเราเนี่ย ถ้าเราได้กระทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำ ความคิดนึกปรุงแต่งที่เคยมี ความคิดนึกที่เคยทำให้เราเกิดความ ร้อนใจเกิดความ เศร้าโศกเสียใจก็ไม่เกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะเราได้ทำลายความคิดนึกปรุงแต่งลงไป เรามา น้อมเอาสติมาแทนที่เรามาพิจารณา อยู่ปัจจุบันของเราเรามีสติแล้วก็สัมปชัญญะ เรามาดูตัวเรา ใครจะดีใครจะชั่วเราก็ไม่สนใจเพราะไม่ใช่ตัวของเรา ปัจจุบันนี้เราได้มากระทำความดีเราก็มา ดูกายดูใจของเราเมื่อเรารู้ว่าเราได้มา ประพฤติเราได้มากระทำสิ่งที่เป็นความดี ใจนี่ก็ เกิดความปีติ เกิดความยินดี เกิดความเอิบอิ่ม เกิดความเบากายเบาใจ แต่ถ้าเราไม่กระทำเช่นนี้ นะ ใจตรงนี้ก็จะล่องลอยดังที่กล่าวแล้วนะ ล่องลอยไปในความคิดนึก ที่เป็นอดีตอนาคต หาที่สิ้นสุดหาที่จบสิ้น ไม่ได้เลย นะ แต่เราก็ชอบคิดซึ่งมันเป็นความเคยชิน คิดอยู่เรื่องเก่านั่นแหละคิดแล้วก็คิดอีกคิดแล้วก็คิดอีก คิดแล้วก็ทำให้เกิดความ เศร้าโศกเสียใจ คิดแล้วก็ทำให้เราเผลอสติ นะ บางครั้งเราสะสมความคิดมากเข้ามากเข้า ก็ทำให้เรากลายเป็นคนหลง นะ หลงอะไร หลงในอารมณ์ หลงในความคิดนึกนั่นเอง นะ เมื่อเราสะสมมากเข้ามากเข้าพอ การเวลาล่วงเลยไปอายุเรามากเข้า เราสังเกตเห็นมีคน ผู้สูงอายุ
สาธุค่ะเดี๋ยวเรารับพรจากพระอาจารย์พิกุลค่ะ
อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินาศสันตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจโดยประกาศชนิแล ภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
สาธุค่ะ ขอกราบอนุโมทนาพระอาจารย์พิกุล สุขิโตค่ะ จากวัดต้นตาลโตนนะคะ ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่านก็เป็น สาขาของวัดสังฆทานค่ะ